ครับผมวันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ไก่วัยประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ชุดนี้จะเป็นไก่ขาสั้นนะครับผม ชุดนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่ตัวละ200นะครับ เป็นไก่ขาสั้นนะครับผม ตัวผู้หนึ่งนะครับ ตัวเมียสองนะครับผม ขาสั้นนะครับ ไก่ตัวเมียนะครับ จะเป็นไก่ สีโกโก้กะนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับจะเป็น ไก่สีดำนะครับ ตัวเมียตัวหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวละ200นะครับ ขาสั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับผม